สวัสดีฮะจูวันนี้ผม UglyDuck จะมาสอนเล่นไนท์เหมือนเดิมอีกนะครับ จะสอนจนกว่าคนดูจะเบื่อนะครับ ถ้าคนดูเบื่อกันเมื่อไหร่ก็บอกผมด้วยนะครับ บอกมาก็เท่านั้นนะครับ ผมก็เล่นเหมือนเดิมนะครับหยอกๆมา วันนี้ผมก็จะไป ออก2ล้านออก3ล้านให้คนดูดูนะครับ ว่าการเล่นแบบผมมันก็สามารถออกเป็นล้านได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะไม่สอนแต่งปืนนะครับ ผมก็จะจับ MK14 เหมือนเดิมนะครับแต่ผมว่าผมพูดมากละ คนดูอยากจะดูของจริงละ ผมจะไปเล่นให้ดูแล้วนะครับ ไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคครับ เกิดตรงไหนก็ต้องเล่นให้ได้นะครับ เกิดตรงนี้ผมก็จะเช็คหลังสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามีไนท์หรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็วิ่งไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ผมว่าไม่น่าจะมีนะครับ ถ้าเกิดมีก็ต้องมีโผล่ให้เราเห็นบ้างแล้วนะครับ ไปเราก็นำโด่งไปเลยครับ
โหลด 13 วิเลย
แต่ไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ อันนี้ก็อย่าประมาทนะครับ
มันต้องเจอทุกตาสิไป
ใช่ห้ามแผ่ว
พอมาถึงตรงนี้ก็หันมองทางขวาทาง3ชั้นหน่อยนะครับ ว่ามีหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีก็วิ่งต่อเลยฮะ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดมีเสียงในแถวแถวโมเตลอย่างนี้เราก็คืออย่าไปยุ่งนะครับ ถ้าเกิดมันเข้าในโมเตลเราก็คือเล่นไม่ได้นะครับ ปืนเรายาวนะครับ เล่นระยะประชิดไม่ได้เลยนะครับ เราก็เน้นสวนนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอก็รีห้องเอานะครับ
กลางเคยมีคนมานะ ห้องมาใช่ปะ
ถ้าเกิดจะเดินทางสายกลางเราก็ควรเช็คคอกม้าก่อนนะครับ
หลังข้อ
เพราะว่าถ้าเกิดคอกม้ามีคนมันก็จะยิงหลังเรานะครับ
บอส
แต่ถ้าเกิดแบบนี้คือไม่มีนะครับ เพราะมีบอทบอสยืนอยู่นะครับ
หินน้ำริมน้ำ ในนั้นน่ะกูว่าสโมคขึ้นอย่างเงี้ย
หน้าผม
หน้าตะเบิ่มอ่ะ
หน้าผมสองตัวสามตัวเลย อ้าวคนนี่หว่านี่บอทนี่หว่า บอท
ไหน
ตายปะ ตาย ไม่ตายนี่ล้มไม่ใช่ ไม่ไหนไม่ไหน
ไหนใต้หนึ่งไหนตัวผมยิงไหน
ไป
ไอ้ นี้มีนะหินนี้มีนะหินนี้มีนะใกล้ๆอะ
โอเค หินติดใกล้ๆนี่ตายอ่ะ
มีอีกหินอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหผมยิงไปคนละตี้นี่หว่าหรือตี้ไก่ยิงไป
นายใต้หนึ่งนายใต้สอง
ต้องไปตรงนี้ไปนะ
คาหัวคาหัวสองตัวเลย
โอ้โห ยิงไปตอนแรกไม่ตาย
ที่ของใครนะโคโด
เรียบร้อยครับเข้าเซฟ2หัวแล้วเนาะอย่างนี้ก็หวานหมูเลยครับ
จะยิงหมดแล้วเหรอ
ยังคนละตีกันปะ แล้วสองหัว
โอ้
ให้ทำงานหน่อยเฮียเมื่อกี้ตาย มันบวกกันอะหินริมน้ำอะระวังนะ
ตายไปแล้วที่มันล้มอ่ะ
เอาดี
ไม่รู้ว่าตี้ไหนอ่ะ มีแต่ไก่เลยตรงนั้น
พวกนี้ไก่เหรอโอเคไปเก็บของก่อน
ตกไก่ทั้งนั้นไม่เกี่ยว
เดี๋ยวของนี้
ถ้าเกิดเคลียร์คนแล้ว ถ้าเกิดคิดว่าเคลียร์แล้วก็รีบเคลียร์ของก็รีบไปเลยนะครับ อย่าอยู่นานนะ เพราะว่าเดี๋ยวตีหลังที่เราไม่ได้เคลียร์มันจะตามมานะครับ
ยิงถูกตัวจัด
เรารีบเคลียร์รีบไปเลยจะดีกว่านะครับผม
ไหนไหนทุกตัว
<laughs> ยิงถูกตัวไหนสองตัว ไอ้สองตัวแรกหนู
ไหนสามเลยผมเห็นอ่ะ
เพื่อนยิงไว้อะไหนคาหัว
ใช่เหรอ เอาดี
บอล
ไอ้เหี้ย
บุ๊กอะเพื่อนยิงไว้ไหนคาหัว
เจ๊
ก็ดี โอ้ผมยิงเม็ดเดียว
ไอ้ตรงหินไอ้
ไปยิงร้อยอะ
เลยนั่นน่ะลูกหมดที่ผมบอกลูกหมดอ่ะ
ตรงหินปะวะใช่ปะไอ้ตรงหินเทพปะ
มันดีน่ะเหรอ เออไอ้เหี้ยผมรู้ว่าไม่ตายตายเหรอวะ ไอ้เหี้ยดีนะโหเม็ดเดียวเลยผมยิงไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กระสุนหมดพอดีอ่ะที่บอกอ่ะ
เจ็บละ โฟกัสไม่ถูกแต่เมื่อกี้มันหลายตัวแต่เบิ้มก็ยิงนึกว่าแต่เบิ้มสัตว์แตกด้วย
เอาผมไม่ใส่ไหนอะดิ
โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนได้1ผมได้2นะครับ ก็ถือว่ามันมานไปครับ
เฮ้ย โคตรดังไอ้บน นั่นน่ะระวัง
สวยสวย
รีบเคลียร์รีบรีรีบทำรอบนะครับโอเคครับ
มีมันเป็นตี้ไก่อะดิ ระวังนะ
ผมก็จะเคลียร์ยาวๆละ
ที่ผมยิงไปไอ้เหี้ยแม่งรั่วจัดคนละตี้เฉย
ได้รีบไปนะครับ อยู่นานเดี๋ยวบานปลายครับผม
อย่าวิ่งไปฝั่งนั้นนะเราออกไก่เราวิ่งฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวออกไปเลยไก่จ๋าเลย KB5 ตีหนึ่ง
สุดท้ายก็ไม่ถอย
วิ่งต่อทุกคนเลย
ใช่วิ่งมากันของกูไหนก่อน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งฝั่งนั้นนะไปฝั่งนี้
ออกสั้นนะ
ถ้าถอดอีกก็
ตานี้จบได้สวยครับ
ไม่ได้
เล่นไม่ถึง10นาทีออก2 ล้าน5นะครับ
ปล่อยให้มันวาง
ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่ครับ
ยิงไม่ถูกจริงไอ้เหี้ยหินทงหินเทพ
ถูกดิถูกใจเลย
สวยครับ
เป็นไงครับ ทุกคนคิดว่าผมเล่นไหวไหมครับ เล่นไม่ถึง10นาทีนะครับ ก็ออก2ล้าน5ละ เกมแรกก็สวยๆไปครับ ไปดูเกมที่2กันต่อเลยครับ เอาอีกแล้วครับ เกิดที่เดิมนะครับ นึกว่าซื้อที่ไว้นะครับไม่เป็นไรครับ
ตัวพวกผมอยู่เมื่อกี้
เราก็เล่นได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ เกิดหลังเช็คหลังก่อนวิ่งนะครับ สไตล์เดิมนะครับผม ไม่เจอก็แค่วิ่งครับ อย่าเสียเวลานานครับ
อุ้ยตายตัวหนึ่งสามชั้นเป๋าใหญ่สไนไอ
อยู่สามชั้นหมดเลย
ตายสองบัว
ตายหรือนอนไอตัวนั้นเหมือนนอนเลย
มันมีเสียง
ชัวร์ โอ้ย
ตาย หนูนะ มันก็ไม่หนูหรอกแต่ผมไม่เก็บอะแต่ตามเองแปลงหน้าเลยตะการ ข้างหน้ามาแล้วตะการเข้ามา
เนาะ
ส่วนใหญ่เวลาผมยิงจุดเกิดผมจะไม่ค่อยชอบเก็บของนะครับ เพราะว่าเก็บไปก็ยังไม่ได้ออกนะครับ
ไม่รู้นะ ตอนแรกมีเสียง
แถมตัวเราหนักนะครับ
ตายแล้ว
ไปยิงข้างหน้ายิงแล้วก็ออกดีกว่านะครับ
โอเคโอเคว่าผมดูไอ้เหี้ยนี่กัน
เอ๊ะแม่งที่ทำงานแม่ง วันนี้คนอาอุ่นใจดีจัด
อีกแล้วใจดีอีกแล้ว
ตะการเสียงอย่างเงี้ยบวกกันเว้ยเฮ้ย
หลัง คอก
เสียงเจียวจ้าวแถวคอกแบบนี้ผมว่าไนท์บวกกันนะครับ
เลี้ยงเบียร์ 20 ลิตร ใส่ไปไม่หมด
การยิงบอดยิงไงไม่รู้
เราต้องรีบไปให้ไวที่สุดนะครับ เราจะได้เป็นมือที่ 3มือที่3สวยงามเสมอ
ผมไม่ได้ใส่กับเสียง
ผมมีแบงค์เดียวด้วยยิงตีแรกไม่ได้ชาร์จวะ เฮดโฟเนี่ย
เฮ้ยไหนไหนไหน
สู้ๆนะ มีลูกอยู่
ยงเหรอ
ไม่ทันแน่เลยไหนนะ
แต่การมีแค่เราสองนะ
วิ่งเหรอ ถึงสามชั้น
มีสองก็เหมือนสี่แล้วพวกแก
พูดไป แต่การมันยิงกันอยู่
ระเบิดระเบิดสูตรไม่หายเลยผม
ยงไหนอะขอจุดหน่อยเลย
ตายตายข้างบนไหนข้างบนไหนตาย
สวย
คาหัวเลย
ทางยาวมีป่ะเนี่ย
มี
วิ่งอยู่เนี่ย ตายหนึ่ง
กูลืมใส่หูฟังมาป่ะวะไอ้เหี้ย
นายตายหนึ่ง คาหัว
สวยสวย
ได้นายหัวละ
ไม่อยู่ปลายเนอะมั้ง
มีอีกนะมันบวกกันนะที่นายบวกกันนะได้ไง T7 ดากอนโดน
โอ้หน้ากูเลยสัตว์
ผมแม็กหมดนะตะกัดมีแม็ก30 นัดเอง
ตีคนไทย
ตายสองอะ
เจ
แกโดนจากตรงไหนวะ
หลังข้อเขาด้วยหลัง
ฝั่งนู้นเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตรงทางยาวเลย
ไอสัตว์เป็ดขาวโอ้ยเย็ดแม่ แม่งนั่งติ่มกันหมดเลยเก็บในผมเป็ด
ใจเย็น
ตายตาย
สวย
มีเป็ดยังมีหวังเพื่อน
จะอ้อมไปเล่นให้เมื่อกี้นี้
เดี๋ยวตัวเดียวปะ
เสียดายว่ะ
ตรงหลังข้อก่อนเดี๋ยวไปเนตดีกว่า
สอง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 
อ้าวตายหนึ่งนะ
สองสองสองไปทางตรงกลางเห็นหมดเลยเป็ด
เก็บศพพี่อยู่มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิ่งกลางเห็นหมดเลย
ไม่ใช่
ศพ
อ้าวเหลือกี่ตัวเนี่ยตอนเนี้ยผมยิงไปสามแล้วนะ
สองเมื่อกี้เห็นสอง มะหน้าแกตัวหนึ่งหลังกองฟางไอ้ตรงบ้านเหลืองอะ
มันเหลือตัวหนึ่งแน่ๆแหละแถวโซนเนี้ย
เออใช่ใช่บ้านเหลืองอะตรงกองฟางบ้านเหลืองตัวหนึ่ง
ระวังอย่าเพิ่งวิ่งนะเฟรมเดี๋ยวผมไปเนตนะผมเนตเยอะ
สโมกเล่นเลย สโมกเล่นอะมันไม่ได้ใส่หรอกตอนผมปาดไปไม่มีตัวไหนใส่เลย
หลังกำแพง
โอ้ เอาอะ
บอกเลยถ้าเกิดผมรู้จุดการเนตของผมไม่มีพลาดนะครับรอดูผลงานได้เลยฮะ
ไรมาใส่มา ที่ตีใหญ่อะ
เออหลังกองฟางนั่นแหละแกเล็งไปอะก้อนซ้ายอะสามก้อนอะ
ผม mark เหรอถูกปะ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชิดผมชิดชิดชิดตะเป็ดตะเป็ด
ยังอยู่หลังไอ้นี่เลย
ตรง mark ตรง mark ตรง mark เลย
โดนนะระเบิดอะ
มะมันโผล่มา
เออเออใช่ใช่ใช่
ตายควาย
ลอยเฮีย
ตายเนตผมเหรอ
เว้ย
ไม่เว้ยในฟรี แต่ไม่ใช่ในฟรีในเพื่อนนี่หว่าเฮียหรือ
ไม่ไม่ในเพื่อนในเพื่อน
ในเอ้ยผมเนตแตกเหรอหรือว่าเพื่อนเนต
จบฟรีแซ่บๆเลยอะ
เดี๋ยวอีกดิ
ไอ้มะเน็ตได้
ผมในตายผมในตาย
ปากไหนข้าน้อย ด้วย
เอามีนายในหัวฟรีโอ้
เว้ยกูหลุดเลยว่ะมีใครเห็นปะ
ยสองหัวเลยว่ะเฮ้ย
เอ้ยเวอร์เวอร์จัดตะเป็ดกู
ใช่ตัวที่ผมยิงไงมีนายในหัว
ไม่รู้ไอ้นี่มันไม่ใส่แล้วมั้ง
นายตะกัดอะเพื่อนเซฟว่างปะ เพื่อนเซฟอะไรอะ
เซฟหกมาเซฟหก
เซฟหกเซฟหก
ฝากไหนด้วย
ฝากนายผมครบ
ได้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 
นายตะกัดก่อน
ได้ได้แล้วเดี๋ยวผมไปเก็บเดี๋ยวผมไปเก็บแป๊บนึงหรือเอาถือมาได้ถือมาได้เดี๋ยวผมเอา
ผมอยู่นู่นอะ
โอเคโอเค
เป็ดยังไม่ได้ไปเอาอยู่ที่ศพผมเลย
หมดยังเนี่ย ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
เพื่อความชัวร์
ไม่รู้
โอ้
ขึ้นคอก
แซ่บ
ยเหี้ย
ไม่หิวไหนจัดไอ้เหี้ยมึงชื่อเป็ดขาว
ม้าใส่ไนท์วิวดูนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับ ทางที่ดีขึ้นไปวิวดูก่อนนะครับ
ไม่คานมายิงกูไอ้
อยู่ศพเขาใช่ป่ะพี่นายเขาอะ
ใช่ใช่ผมใส่นายครบทุกคนก่อนดีกว่า
ศพผมเลยศพผมเลย กูจะอ้อมไปยิงให้แม่งเอี้ยวคอรอกูสองตัวเลยสัตว์
ครบอยู่นะ
แล้วโอ้แล้ววิ่งหมดมาเดินจงกรมอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่นายครบอยู่
ศพอยู่ไหนวะ นี่เหรอตะกร้าต่อ
เป็นขาใส่ไหนยิงอีกว่าวะตะกัด
ไม่ ฮะศพกูตกลงข้างล่างเลยเหรอลูกแม่งแรงจัด
เก็บแล้วเก็บแล้ว ขาว MK14 แล้วผมไปเก็บของพี่ชัก
MK ไม่ใส่ไหนใช่ป่ะโอเคเก็บของเบื้องลงแล้วเสร็จเดี๋ยวผมช่วยเก็บ
โอเคครับผมคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะเพราะว่าเขาบวกกันเองตั้งแต่แรกนะครับเรามาเป็นมือที่3นะครับศพฟรีน่าจะ
ไอ้นี่คนไทยซิล
ใช่ใช่ตี้ซิล
บาน อย่างนี้ก็หวานหวานหมู่ไปเลยครับรีบเคลียร์รีบออกนะครับ
ใครวะเนี่ย MT โก
ไปได้ที่หัวนะสามหัวใช่ปะ
เอออีกแล้วเลยจัดนะ
เป็นเอาเรื่องตามเนี่ย
ตัวที่โดนระเบิดกูตายนี่มันอยู่ไหนวะ
ขวา
ทำไมมันไม่วิ่งวะเฮียมันโดนลูกแรกแล้วมันก็ไม่วิ่งอะ
ใช่
โดนผมไงวิ่งไม่ออกของปลา
ไม่ออกหรือเปล่า
นี่เหรอตัวนี้เหรอ
มันวิ่งชิ้นกำแพงได้แต่มันไม่วิ่งเฮีย
ไม่ใช่
มึงเสือกนั่ง
เนี่ยนั่น เก็บอะไรได้วะผมถามจริง
ไอ้ยังบอกไปกูใส่กูไม่ใส่
เอ็มทีโกด ไอ้ยังเหมือนกันไม่หมดเลยนะขาดเนี่ย
รู้แหละ รู้แล้ว
ฮะเราดูตลอดไม่ก็มี
ดู
ตอนนี้
เสือกตลอดไม่รู้
อันนั้นดิเดี๋ยวเลยวะ
ตอนไหนกูเลยแน่หิวจัดเลยเวน
ไปทำเกมอันดีอะ
ไหนใครไม่อยากได้ก็แกเอาพูดไป
น่าจะกัดตก
เป็นผมไหน
ตานี้ผมยิงไว้หลายตัวเลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะเก็บอะไรถ้าใครดูแล้วขัดใจขอโทษด้วยนะครับเรื่องเก็บของนี้ผมไม่ฉลาดเลยจริงๆ
ป๋าเหมือนไอ้วินเนอร์ เนี่ยได้เซตก็เข้าพารามาขอเซตก็ได้
เดินมาเจอศพฟรีอีกโอ้โหตอนนี้จะอิ่มไปไหนครับเนี่ย
ไม่จะโยงไปเพื่อ ไม่ด่ากันเฉยวันนั้นจะรั่วเลยไอ้เหี้ย
พวกใส่กันจับ
ไม่เห็นหัวเราผู้ใหญ่นะที่ด่าไปด่ามา เซตในตายเซตหนึ่งหัวเราะไม่เรื่องปัญหา
แล้วหนูคนรู้จักหนูคนแขนนี่แขน
แล้วไม่ด่าได้เลยอยู่ด้วยกันเลย
ผมหาศพไอ้ตายระเบิดไม่เจอจริงๆว่ะเฮีย
มันลอยขวานี่มันออกขวาเออ
มันไม่ออกขวามือชิดกำแพง
โดนย้อนหลังได้แค่นั้นแหละ
ไม่โดนไม่โดนถ้าโยนไม่โดน
มีอีกตัวตายเนตผมนะครับที่ผมปาเนตถมไปนะครับตัวนี้ก็ตายเนตผมนะ อิ่มอ้วกเลยครับตานี้
กูเสียวหนุกหลังวะตอนเนี้ย
คืน
มันอยู่ใน Discord เลย
แล้วของตะการผมเก็บปืนเองเพื่อนไปเลยผม แกโคคนเลย
ผม
นี่ก็อีกศพเซตไนท์โอ้โหไม่อิ่มเอาปากกามาวงได้เลยครับตรงไหนไม่
ทำไมเพื่อนตาไหนวะ
โอ้ยตาที่
อิ่ม
ตาบ้านแดงตาที่แกตายพี่อาร์ตปะหรือตายใครวะ
แกโดนยิงเปิดก่อนน่ะ ตาที่ผมตายแต่นั่นแหละ
โอเคครับถึงจะอิ่มยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเก็บปืนเพื่อนนะครับไม่ถอดของแต่งนะครับต้องเก็บทั้งปืนนะครับเรายอมสับ
เออ
ไอ้ตะโอมอะที่ขาแข็งรับระเบิดไอ้จะตักปลา
ปืนเราเพื่อเอาปืนเพื่อนนะครับอย่างนี้มันจะเป็นที่รักของเพื่อนนะครับ
เออ
น่ารักที่สุด
ไอโอมขายแข่งแล้วระเบิดตายเฮีย
ไปเก็บเสร็จก็รีบออกครับผมก็อยากรีบอยู่นะแต่เดินไม่ออก
มาปีเดินนวลๆมาเลย อะไรวะ
อิด้วยบัตร
เสียงอะไรตามมา
โอเคครับ ตอนนี้ออก3.5 ล้านเล่นไป 20 นาที อย่างนี้ก็ถือว่า perfect อยู่นะครับ อีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปไฮไลท์นะครับ ผมแถมให้นะครับ ต่อจากคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ใครอยากดูขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้คนดูได้ดูทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ
กำแพงเป็ดเต็มเลย อยู่ริมกำแพงเกิด
ไปไหน นะ
แพงเกิด เป็ดรอเอ้ยชนรอเซฟไนท์หน่อยชน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านในบ้าน
รอเซฟไนท์เป็ดหน่อย
รอเลยนะ
รอเซฟไนท์เป็ดหน่อย
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นกำลังวิ่งแล้วจะถึงแล้ว
คุณน็อตค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
เจอกูอยู่กำแพงใกล้หน่อย
เพื่อนมันตายเหรอเป็ดเพื่อนมันตายไหม เป็ดบนบ้านตัวหนึ่งเหมือนจะวิ่งลง สองตัวบนบ้านสองตัวเห็นแล้ว
ในนะครับ ตัวนี้โหคาหัวด้วย
ตายตายหนึ่งบ้านตายหนึ่ง
ช็อตนี้มันแตกนะครับผมยิงแตกนะครับช็อตนี้
คุณน้อยมีตัวอยู่ตรงกำแพงตัวหนึ่งครูอ้อมขวาไกลได้ปะ อืมกำแพงมีกำแพงมีพี่รู้แล้วพี่บอกให้เขาอ้อมให้อยู่นะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวระเบิดมาให้เป็ดเห็นมันไหม เป็ดกำแพงสองตัวเนี่ยมีตัวชิดกูชน
ข้างล่างมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง
เนื้อมีตัวชิด
ให้ลงไปป่ะ
รอเซฟไนท์เป็ดก่อนก็ได้
ตายตายตาย
คุณน้อยมีอีก
ช่วยโอเค
ที่ไหน
โอ้ไม่ตายมันนอนไอ้เหี้ย
หลัง
โอ้ กูตายอีกแล้วไอ้สัตว์
ที่นู่น ที่หน้าตึกนู่นไม่ใช่หลังตึก
เฮ้ยโอ้โหข้างหลังมา
ตาย
ตีนายตี2มานะครับจังหวะนี้เพื่อนผมแตกหมดเหลือผมคนเดียว
ตีใหม่นะเป็ด
1-4 ของแท้ครับ มาดูกันว่าผมจะไหวไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่ตกตกกระช่างมันแต่ไม่ตกไม่ตกเก็บทัน แต่งจริง ตัวนี้อันนี้นอนยิงเปิดให้สวยๆแล้ว
ผมจะปวดก่อน
โอ้สี่ตีนเลยวะ
มันจะไปเก็บศพฟรีเป็ดไหนตายหนึ่ง หลับหนึ่ง มาดิมึงขึ้นมาดิบอกมันดิว่ามึงขึ้นมา บอกมึงขึ้นมานี่เดี๋ยวมึงรู้จัก อยู่ใต้ตึกตัวหนึ่งว่ะเป็ด เฮ้ยมันโดนนะน่ะมันร้องมันร้องเป็ดมันร้อง เดี๋ยวมึงเจอเทพระเบิด ไม่เป็นไรเป็ด มันถอนไหนหมดแล้วตีนั้นนะ ได้คลิปแล้วเนี่ย มันระเบิดว่ะ ตีบ้านหมดแล้วนี่เป็ด
แก้ปวดแกจะหมด
อ้าวกลัวกลัวไอ้เหี้ยนี่กลัว อะไรอะไร ไอ้เหี้ยกูสะใจว่ะไอ้สัตว์
ทางเข้า
เฮ้ยเป็ดมีตัวมาเหรอมันยิงไหนอะ ก็ลองดูดิจ้ะเป็ดได้ไหนมานะเป็ดเอามันให้ตายนะ ไหนเพื่อนมันตกอ่ะริมกำแพงอ่ะ ซีไฟ <laughs> ซีไฟเออร์เป็ด ซีไฟ
หลังก็จบตรงนี้ผมไปเก็บ Knight และคลิปมันก็ตัดไปนะครับ ผมก็ได้ Knight หัวหนึ่งนะครับ คลิปมันก็ตัดไปดื้อๆเลยครับเสียดายมากเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ